สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการแกะมาเล่น episode 5นะครับ ในส่วนของวันนี้เราจะกลับมาดูในลายของ Super Imaginative Chogokin หรือว่า SIC ครับ โดยฟิกเกอร์ที่เราจะมาดูตัวนี้จะเป็น Kamen Rider Double Cyclone Joker Gold Extreme นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นร่างพิเศษของ Kamen Rider Double นะครับ ซึ่งปรากฏตัวในหนังโรง ชื่อว่า Kamen Rider Double Forever A to Z The Gaia Memories of Fate นะครับ ชื่อยาวเลยทีเดียว ซึ่งจะปรากฏตัวครั้งแรกมาต่อสู้กับ Kamen Rider Eternal นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Limited ของ toyhero.net นะครับผม ซึ่งเพราะว่าเป็นตัว Limited เนี่ย ตัวกล่องของฟิกเกอร์นะครับ ก็จะมีลักษณะค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ โดยจะมีรูปถ่ายของตัวฟิกเกอร์อยู่ด้านหน้านะครับ ชื่อของตัวฟิกเกอร์ แล้วก็ด้านขวาล่างของกล่องก็จะเป็นโลโก้ของ Tamashii Nation นะครับ แล้วก็ Bandai แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตราของบริษัทโทอินะครับ Approved by Toei Company Limited นะครับ โดยด้านข้างของกล่องเนี่ยก็จะเป็นชื่อของตัวละครนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเหมือนกันทั้งด้านบน ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านใต้ของกล่องนะครับ โดยด้านหลังก็จะเป็นรูปอีกรูปหนึ่งของตัวฟิกเกอร์นะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลจัดจำหน่ายต่างๆสำหรับการแกะกล่องนะครับ ก็ดึงจากด้านบนนะครับผม แล้วก็สามารถจะดึงตัวฟิกเกอร์ออกมาจากกล่องได้เลย โดยที่ตัวฟิกเกอร์เนี่ยจะถูกบรรจุอยู่ในถาดพลาสติกใส 2 ถาดนะครับ นอกจากนั้นก็ยังจะมีคู่มือมาด้วยนะครับ คู่มือนี่ก็จะบอกว่ามี part เสริมอะไรแถมมาบ้างนะครับ แล้วก็วิธีการเปลี่ยน part ต่างๆนะครับ ในถาดแรกนะครับก็จะมีเป็นฝาพลาสติกใสครอบมานะครับ เพื่อกัน part หล่นในกล่องนะครับ ในถาดแรกก็จะเป็นตัวฟิกเกอร์นะครับ ปีก 2 ปีก แล้วก็ตัว Extreme Memory นะครับผมสำหรับถาดที่2นะครับก็จะเป็นปีกที่เหลือนะครับ แล้วก็มือทั้งหมดที่มาให้เปลี่ยนก็จะมี 1 2 3 4 คู่นะครับ หลังจากแกะตัวฟิกเกอร์ออกมาจากกล่องแล้วนะครับ เรามาเริ่มดูกันที่ตรงดีไซน์และการลงสีนะครับสำหรับดีไซน์เนี่ย ดีไซน์ตัวนี้จะเหมือนกับ SIC Kamen Rider Double Extreme นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่มี part มาให้เปลี่ยนกับเซตของ Kamen Rider Double Cyclone Joker นะ แต่ที่แตกต่างกันก็คือตัวนั้นเนี่ยจะมีเป็นสีเงินอยู่ตรงกลางนี้นะครับ แต่ตัวเนี้ยเพราะว่าเป็น Gold Extreme เนี่ยก็จะเป็น part สีทองแทน โดยที่ part สีทองเนี่ยจะเป็น part metallic สีทองที่อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็จะมีพลาสติกใสครอบมาอีกทีหนึ่ง ส่วนทางด้านขวาของตัวฟิกเกอร์นะครับ ก็จะเป็นใน part ของไซโคลน ซึ่งใน part ของไซโคลนเนี่ยจะทำเป็นสี metallic สีเขียวมาให้นะครับ ส่วนด้านซ้ายของตัวฟิกเกอร์นะครับ หรือด้านโจ๊กเกอร์เนี่ยจะใช้เป็นสีดำด้านนะครับ แล้วเพราะว่ามีตรงสีทองมากั้นตรงกลางเนี่ยครับ ก็ ยิ่งทำให้ดูมีมิติมากขึ้นนะครับสิ่งที่ชอบเลยนะครับสำหรับ SIC เกือบทุกตัวก็คือดวงตานะครับดวงตาเพราะว่าข้างหลังเนี่ยเป็นสีเมทัลลิกสีเงินนะครับแล้วก็มีเป็น part ใสสีแดงครอบมาเนี่ยทำให้ตาเนี่ยดูมีชีวิตนะครับแล้วดูมีประกาย นอกจากนั้นการลงสีนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะครับโดยที่จะมีเส้นสีเงินเนี่ยอยู่ตามตัวเกือบทั้งตัวเลยนะครับสีเงินนี้ก็ลงมาก็อาจจะมีเลอะนิดนึงนะครับแต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเพิ่มเติมก็คือจะเป็นทางด้านนี้นะครับทางด้านของไซโคลนเนี่ยก็จะมีเมทัลลิกสีทองมาตามหัวไหล่ตรงข้อมือนะครับแล้วก็ตรงข้อเท้าส่วนของด้านโจ๊กเกอร์เนี่ยจะเป็นเมทัลลิกสีม่วงนะครับอยู่ที่จุดเดียวกันตัว Double Driver นะครับก็ทำมาได้ละเอียดมากจะลงสีมาให้ครบๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางตรงกลางของ driver หรือว่าสล็อตใส่ driver นะครับซึ่งก็จะลงเป็นสีเงินและก็สีทองมาตามต้นฉบับของดีไซน์ของตัวละครนะหลังจากพูดถึง driver นะครับเรามาดูตัว Extreme Memory กันบ้างนะครับสำหรับตัว Memory เนี่ยก็จะทำแยกมาเป็น2ชิ้นนะครับแล้วก็มีขนาดเล็กมากๆเลยนะครับแต่ถึงจะเล็กนะครับก็ยังลงสีมาได้ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นสีทองหรือสีเงินแล้วก็ตรงสีเขียวนะครับตรงปากของ Memory นะครับแต่ตรงสีเขียวเนี่ยก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับระหว่างด้านซ้ายกับด้านขวาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัว Memory เนี่ยก็ไม่ได้มีข้อต่อที่สามารถจะเชื่อมเหมือนในหนังได้นะครับ โดยที่ด้านหลังก็ยังจะทำเป็นสีเงินกับสีทองมาให้นะครับสำหรับสล็อตซ้ายและสล็อตขวาของ Memory การจะนำ Memory ใส่ก็ง่ายๆนะครับเหมือนในหนังเลยก็คือ เสียบ Memory เข้าไปนะครับ เสียบ Memory เข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็กางออกมา แค่นี้ก็จะได้เป็นตัว ของ Double Driver ที่มี Extreme Memory เสียบอยู่นะครับผมมาเริ่มต้นกันที่จุดขยับกันก่อนนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็น SIC รุ่นใหม่นะครับก็จะสามารถขยับได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ข้อต่อจะค่อนข้างแข็งแรงนะครับเรามาเริ่มต้นที่หัวก่อนนะครับหัวข้างบนจะสามารถหมุนได้360องศานะครับโดยที่จะมีจอยตรงคอด้วยเนี่ยเป็นจอยแยกนะครับจะสามารถเงยหน้าได้ประมาณนี้ สำหรับคอนะครับแล้วก็ก้มลงได้ประมาณนี้ครับผมแล้วตรงคอเนี่ย ก็ยังสามารถจะหมุนได้เหมือนกันนะครับ คือสามารถจะขยับไปพร้อมกับคอได้เลยแล้วเพราะว่าข้างล่างเนี่ยเป็นบอจอยเนี่ยก็ยังจะสามารถหมุนได้นะครับแล้วก็ขยับได้อย่างค่อนข้างอิสระนะครับมาต่อกันที่แขนนะครับตรงแขนเนี่ยตัวเกาะหัวไหล่เนี่ยจะอยู่ บนจอยตรงคอเสื้อตรงนี้นะครับก็จะสามารถยกขึ้นได้ สำหรับจอยที่เชื่อมระหว่างตัวกับหัวไหล่นะครับ ในตัวเนี่ยก็จะเป็นบอจอยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจอยขยับขึ้นลงนะครับ การขยับของจอยที่อยู่ในลำตัวนะครับ ก็จะสามารถไป ข้างหน้าข้างหลังได้นะครับ แล้วก็หมุนได้เพราะว่าเป็นบอจอย ตรงไหล่นะครับ สามารถยกได้สูงสุดประมาณนี้นะครับ ก็คือชิดไปกับเกราะไหล่ที่ยกขึ้นมาเลย แล้วก็ สำหรับลงเนี่ยก็คือแนบกับลำตัวเลย ด้านใต้หัวไหล่ก็ยังจะมีจอยหมุน 360 องศานะครับ ตรงข้อศอกจะเป็นจอย 2 จังหวะนะครับ จังหวะแรกจะขยับได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จังหวะที่ 2 ก็จะเพิ่มได้ประมาณนี้ก็คือจะชิดๆติดกับ ลำตัวเลยนะครับ ต่อไปมาดูที่ตัวนะครับ ตัวเนี่ย จะน่ารำคาญนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงข้อมือนะครับก็ยังมีข้อต่อสามารถขยับขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็สามารถหมุนได้ 360 องศาเหมือนกัน มาดูกันต่อที่ตรงตัวนะครับ ตรงตัวเนี่ย จอยข้างบนเนี่ยก็อยู่เป็นบอจอยนะครับ สามารถขยับได้เยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะไปข้างหน้านะครับ ก้มได้ประมาณนี้ ด้านหลังก็จะหงายหน้าได้ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะหงายได้ประมาณนี้นะครับ แต่จอยที่ค่อนข้างจะน่ารำคาญนะครับ จะเป็นตรงหน้าท้องนะครับ เพราะว่าชิ้นเนี้ยชิ้นตรงกลางเนี่ยครับ เป็นชิ้นลอยๆนะครับ ไม่ได้มีแกนยึดไว้นะครับ ก็ปกติเนี่ยถ้าเราขยับเนี่ยมันก็จะไปตามกับจอยอื่นๆ แต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับ บางทีถ้าขยับมากเกินไป มันก็จะเปิดเป็นช่องค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะเห็นจอยทางด้านใน โดยที่การเอาลงมาเนี่ย บางครั้งก็ ไม่ได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามันจะติดอยู่กับตัวด้านบน เช่น ถ้าจะเอาลงมาก็ นะครับ กว่าจะเอาลงมาได้ แล้วเพราะว่ามันไม่ได้ยึดติดกับอะไรเนี่ย ทุกครั้งที่เราขยับมันจัดท่าทางนะครับ ก็ต้องมาจัดตรงนี้ใหม่นะครับ เพิ่มเติมก็คือตรงเข็มขัดนะครับ ตรงเข็มขัดก็เป็นชิ้นแยกเหมือนกัน แต่ก็จะมีเป็นช่องที่สามารถจะเสียบลงไปได้นะครับ ตามโค้งตามเว้าของเข็มขัดนะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ แต่ว่าพอเสียบลงไปเนี่ย ก็ ไม่ได้อยู่ แน่นเสมอไปนะครับ ก็คือถ้าขยับมากๆก็จะลอยเหมือนกัน แล้วพอลอยมาชนกับ ตัวจอยตรงหน้าท้องเนี่ย มันก็จะ ยิ่งไปกันใหญ่นะครับ ก็คือถ้าจะจัดท่าทางเนี่ย ทางที่ดีก็คือล็อกเข็มขัดลงไปก่อนนะครับ แล้วก็จัดท่าทางที่ตัวเองชอบ แล้วค่อยบิดตรงจอยตรงพุงนี้มานะครับ เพื่อให้อยู่ในที่ที่เราอยากให้มันอยู่ ตรงเอวนี่นะครับ ก็สามารถจะหมุนได้ 360 องศาเช่นกันนะครับ ตรงสะโพกเนี่ยก็จะถูกเชื่อมกับตรงเป้าด้วยแกนกับบอจอยนะ ก็แล้วตรงเนี้ยตรงสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยครับก็จะเป็นชิ้นยาง ซึ่งพอเป็นชิ้นยางอ่อนๆเนี่ยการที่จะขยับเนี่ย มันก็จะขยับตามไปกับขาของตัวฟิกเกอร์นะครับ ก็จะสามารถไปด้านหน้าได้สุดๆประมาณนี้นะครับ ไปด้านหลังก็ไม่ค่อยได้นะครับ เพราะจะติดทางตูดด้านหลังนี้นะครับผม แล้วก็ยังจะสามารถหมุนตรงจอยตรงสะโพกนี้ได้นะครับ ก็จะหมุนได้ประมาณนี้นะครับสำหรับหัวเข่านะครับ หัวเข่าเป็นจอย2จังหวะเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับตรงข้อศอกนะครับสำหรับจอยแรกก็จะขยับได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จอยที่2เนี่ยก็จะสามารถพับชิดติดกับตรงสะโพกได้เลยสำหรับข้อเท้านะครับ ข้อเท้าจะเป็นบอจอยนะครับ ก็จะสามารถขยับขึ้นได้ประมาณนี้ ลงได้ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปทางซ้ายทางขวานิดนึงนะฮะแล้วก็ตรงนิ้วเท้าเนี่ยก็สามารถขยับขึ้นได้ด้วย โดยรวมสำหรับจุดขยับนะครับ ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามีความแข็งแรงอยู่ขยับมากๆก็จะไม่หักนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะตำหนินิดนึงก็คือตรงหน้าท้องเนี่ยนะครับ ตรงหน้าท้องเนี่ยถ้าชิ้นเนี้ยมันมีที่ยึดติดมากกว่านี้นะครับ ก็จะสามารถ pose ได้แล้วจะรู้สึกว่าจะไม่ต้องมาจัดทุกครั้งที่ pose นะครับ ถึงแม้มันจะสามารถขยับไปตามกับการจัดท่าทางของเรานะครับ แต่บางทีมันก็ที่ไม่ได้มีอะไรยึดติดนะครับ มันก็จะน่ารำคาญนิดนึงสำหรับ part เสริมนะครับ นอกจาก Extreme Driver ที่ติดอยู่กับตัวของ Kamen Rider Double แล้วเนี่ย ก็ยังจะมีมือมาให้เปลี่ยนนะครับ อีก 4 คู่นะครับ ถ้าไม่นับกับมือกำที่ติดอยู่กับตัวฟิกเกอร์นะครับ แล้วก็ยังจะมีปีกมาให้อีกทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ โดยที่ปีกเนี่ยจะมีหน้าตาแตกต่างกันนะครับ โดยที่ปีกเนี่ยก็จะมีหน้าตาแตกต่างกันนะครับดังนี้นะครับผม มือที่เป็น part เสริมก็จะเป็น 2 สีนะครับ สีดำกับสีเขียว metallic นะครับ อันนี้จะเป็นหมัดที่ติดอยู่กับตัวฟิกเกอร์ในกล่องนะครับ การเปลี่ยนมือนะครับก็ง่ายๆนะครับ การก็แค่ดึงตัวมือออกมานะครับ ก็จะเป็นข้อต่อบอจอยอย่างนี้ แล้วก็ถ้าจะเสียบมือใหม่เข้าไปก็แค่ดัน เข้าไปนะครับ แต่ที่ต้องระวังนิดนึงก็คือตรง part กำไลนี่นะครับ เพราะว่า part กำไลเนี่ยเป็น part แยกนะครับ บางทีถ้าเราดึงมือออกมาเลยเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่ตัวนี้จะหล่นมาด้วยนะครับ มือต่อไปก็จะเป็นมือกำหลวมนะครับ หรือมือจับอาวุธนะครับ ถัดไปจะเป็นมือที่ชี้ 2 นิ้วนะครับสำหรับทำท่าหลังจากแปลงร่างนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นมือกลางนะครับ เป็นมือกลางที่กลางสุดๆนะครับผม ส่วนชุดสุดท้ายเนี่ยจะไม่ได้เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ โดยที่ฝั่งโจ๊กเกอร์เนี่ยจะเป็นนิ้วชี้นะครับ ชี้ตรงเลย ส่วนทางด้านไซโคลนเนี่ยจะเป็นการยื่น 2 นิ้วนะครับ เหมือนเป็นมือจับอีกมือนึงเหมือนกันนะครับผมสำหรับตัวปีกครับปีกก็จะมี 3 ชิ้นแตกต่างกันนะครับ โดยจะมีชิ้นตรงกลางเนี่ยเป็นชิ้นใหญ่ 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็ชิ้นเล็กอีก 2 ชิ้นนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยชิ้นเล็กถึงขนาดจะ ใกล้ๆกันนะครับ แต่ก็มีดีไซน์ที่แตกต่างนะ โดยการที่จะติดเข้าไปด้านหลังของดับเบิลเนี่ย ก็จะเห็นว่าตรงนี้มีเป็นจอยเป็นแกนอยู่นะครับ เราก็พับเข้าไป แล้วก็เสียบเข้าไปในรูด้านหลังของตัวดับเบิลนี้เลย ชิ้นตรงกลางนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น เป็นชิ้นด้านล่างอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็น Kamen Rider Double Cyclone Joker Extreme Go นะครับ เมื่อประกอบส่วนปีกเสร็จแล้ว ตัวปีกเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะทำให้การยืนเนี่ยการทรงตัวของตัวฟิกเกอร์เนี่ยค่อนข้างยากนะครับ อันนี้ก็จัดอยู่สักพักหนึ่ง ถ้าผมแนะนำก็คือแนะนำให้หา stand มานะครับ โดยที่ปีกเนี่ยก็จะมีจุดขยับอยู่นะครับ โดยที่จะมีแกนขยับขึ้นลงได้ ทุกอันเลยนะครับผม แล้วก็นอกจากนี้เพราะว่าเป็นการนำแกนเสียบเข้าไปในรูตรงนี้นะครับ ก็ยังสามารถจะหมุนขึ้นลงได้เหมือนกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้ตรง part ด้านหลังนะครับ จะเป็น part ใหม่ที่ทำขึ้นมาเพื่อตัวนี้โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ ไม่ได้มีในตัวของตัวปกตินะครับ ก็จะสามารถถอดออกมาได้ ซึ่งพอสามารถถอดออกมาได้เนี่ยด้วยน้ำหนักของตัวปีกแล้วเนี่ยบางทีก็ดึงหลุดออกมาเหมือนกัน เพราะว่าแกนเนี่ยก็เป็นแกนแค่2อันนี้นะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้ เท่านั้นเองนะครับ จึงถ้าจะตั้งโชว์นะครับ ผมก็แนะนำให้หาเป็นฐานมาตั้งโชว์จะดีกว่านะครับผม สำหรับส่วนสูงนะครับ ตัว ลาย SIC เนี่ยก็จะอยู่ในสเกลประมาณ1:10 นะครับ ก็คือสำหรับตัว Kamen Rider Double เองนะครับ ตัวฟิกเกอร์จะสูงประมาณ 19 เซนนะครับ หรือประมาณ 7.5 นิ้วนะครับ แต่ถ้าจะรวมปีกไปด้วยเนี่ย ตอนนี้ที่สูงที่สุดจะอยู่ที่ประมาณ 24 เซนนะครับ หรือ 9 นิ้วครึ่งนะครับ แต่สำหรับความกว้างนะครับ ตัวฟิกเกอร์จากปีกซ้ายไปปีกขวาเนี่ย มีความกว้างมากถึง 15 นิ้วนะครับ หรือ 38 เซนนะครับผม ก็ถ้าใครจะไปวางตัวนี้ไว้ในตู้ก็เผื่อที่ไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง 3 ตัวของซีรีส์ Cyclone Joker นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Kamen Rider Cyclone Joker ปกตินะครับ ซึ่งจะมากับ part เสริมของตัวนี้นะครับ ก็คือ Cyclone Joker Extreme นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะมีทั้ง 2 ตัวนี้ก็จะต้องซื้อมาเป็น 2 กล่องนะครับ โดยที่อย่างที่เห็นนะครับ ความแตกต่างระหว่างตัวโกเนี่ย นอกจากปีกแล้วก็จะมีแค่ตรงสีทอง ที่มาแทนสีเงินตรงหน้าอกแล้วก็ตรงขานี่นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็คิดว่าตัว Kamen Rider Double Cyclone Joker Gold Extreme เนี่ย ก็เป็น SIC อีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะครับ ไม่ว่าจะสำหรับแฟนๆของ Line SIC เอง หรือว่าแฟนของ Kamen Rider Double นะครับ เพราะว่า เปรียบเสมือนร่างยอด ซึ่งถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในทีวีซีรีส์นะครับ ก็ปรากฏตัวมาในหนังโรงนะครับผม ซึ่งตัวนี้เพราะว่ามีปีกที่ค่อนข้างกว้างเนี่ย ก็ทำให้ดูอลังการกว่าไรเดอร์ตัวอื่นๆในซีรีส์เดียวกันนะครับ แต่ตอนนี้ราคาก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ เท่าที่เห็นก็ยังราคาไม่ได้พุ่งสูงมาก แต่ว่าความหายากนี่ก็อาจจะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าเท่าที่ตอนที่ผมเก็บเนี่ยเคยเห็นแค่ 2-3 ครั้งเองที่มีคนนำตัวนี้มาขายนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่มาชมรายการแกะมาเล่นใน episode 5 นี้นะครับ ถ้าต้องการติชมรายการหรือต้องการจะดูฟิกเกอร์ตัวไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ